สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมารีวิวหม้อตัวนี้นะคะ พี่อ้อยเพิ่งจะเห็นเนาะ แล้วก็เป็นรูปทรงที่แปลกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ จะบอกมันแปลกตรงไหน เอ๊ะ ทำไมมันมีซึ้ง ตัวนี้นะคะ หม้อ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ก็มีซึ้งเหมือนกันนะคะ ตัวเก่าที่พี่อ้อยเคยใช้ตอนนั้นเนาะ เอ่อ พอย้ายบ้านมาพี่อ้อยก็ อ่า โละให้เขาไปเนาะ แล้วก็คิดว่ามันจะไม่ซื้อแล้ว แต่ไม่เหมาะ มันไม่พอใช้เนาะ ไม่พอใช้ เพราะว่าพอดี อ่า พี่อ้อยอยากได้ที่ ที่มีซึ้งแน่น <laughs> ดึงไม่ออกเดี๋ยวแป๊บของเลย แน่น เขาจะคล้ายๆกับใบเก่าพี่อ้อยเนาะ แต่ใบเนี้ยเขาจะเป็นเหลี่ยมนะคะ รูปทรงเขาจะเป็นเหลี่ยมเนาะ อ่า ก็จะมีฝากระจกให้ไม้พายมา เหมือนคล้ายๆอันใบเก่านะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวปลั๊กนี่เนาะ เขาก็จะเป็นแบบ อ่า มีสายดินนะคะ มีสายดิน แล้วก็ปลั๊กปกติ แล้วตรงนี้เป็นสายดิน ตัวนี้กันดูดนะคะ ไฟไม่ดูดแน่นอน ที่พี่อ้อยชอบก็คือมีซึ้ง เราสามารถแบบ อ่า นึ่งข้าวได้เนาะ เวลา เวลาข้าวไม่พอทานนะคะ ที่หุงขึ้นมาแล้วไม่พอ ก็ตัวนี้จะนึ่งข้าวได้ นึ่งข้าว นึ่งขนมอะไรประมาณนั้น อันนี้เขาบอกว่า ยี่สิบสอง นิ้วนะ พี่อ้อยลืมมาตอนตลับเมตรออกมาเนาะ ว่าจะหยิบออกมา ยี่สิบสอง นิ้ว อ่า เห็นแล้วนะ อยาก <laughs> อยากแจกน้องๆเหมือนสก่อนนะ ตอนนี้ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่า ไม่มีใครไปขนส่งให้เนาะ ไม่มีใครไปส่งของให้ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้ อ่า ไม่ได้จัดตั้งแต่คราวที่แล้วที่พี่อ้อยจัดครั้งสุดท้ายเนาะเนาะ พี่อ้อยก็ไม่ได้จัดจับแจกเลยนะคะ เห็นแล้วอยาก อยากแบ่ง อยาก อยากส่งต่อให้น้องๆกัน เขาทำน่ารักนะคะ เขามีสีชมพูกับสีฟ้าเนาะ พี่อ้อยเลือกสีฟ้าเพราะว่า มันจะได้แบบแปลกตาหน่อยเนาะ ใบนี้นะคะ อ่า รวมค่าส่งนะคะ สองร้อยสิบเก้าบาท สองร้อยสิบเก้าบาท ไม่แพงนะคะ ไม่แพง รวมค่าส่งแล้วเนาะ ไม่แพงแล้วก็ส่งไวนะคะ ไม่ช้า เผื่อน้องๆคนไหนอยากสั่งเนาะ อ่า ตัวนี้พี่อ้อยสั่งจาก Lazada นะคะ เข้าไปพิมพ์หาได้เลยเนาะ หม้อไฟฟ้า อันนี้เป็น ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ จำไว้ว่า ยี่สิบสอง นิ้วเนาะ อันที่พี่อ้อยเคย เอ่อ เคย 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 เคยจับแจกตอนนั้น อ่า จะเป็นใบเล็กกว่านี้นะคะ แต่มีซึ้งเหมือนกัน แต่ใบเล็กกว่านี้ อันนี้ใบนี้จะใหญ่หน่อย น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกันนะคะ ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซีไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ